ครับผม เวลานี้แวะเซเว่นครับ ก็ผมจะเลี้ยงทุกท่านครับผม เซเว่นครับ
เหมาเหมา
ให้เสีย
มีงบเพิ่มเท่าไหร่นะ40 บาท ไปเถอะเสียเวลาถึงตี 5
ออกกล้องตลอด ออกกล้องตลอดเลยอ่ะ
บอยครับ วัดหา หามาก
หาก๋วยเตี๋ยว
เตี๋ยว
ไข่เขาสิงง
ก๋วยเตี๋ยวแล้วนะ
อะไร
หาข้าว เร็วนี้
เดี๋ยวกินตาโฟฉันไม่กินทั้ง หิว
หัวหน้าน้องซันครับที่บ้านสันส้มทารักแร้หมดนะครับ อย่าซนดิ
เดี๋ยว
ออกตลอดเลย
โอ้ขี้อะไรขี้ใส่ถ้วยเลยพี่ถ้าว่านะ บอกใครให้ขี้ใส่ถ้วยเลย แหมกำลังจะอ้าปากใส่เลย
สดใจกัน
เดี๋ยวถ้าขี้ใส่ถ้วยเลยพี่ง่ายกว่า
ครับ
มีเสียงไม่ว่าแต่มีกลิ่นตามมาด้วย
เขาบอกคำโบราณเขาบอกกรรมตดดีกว่ากรรมขี้
มา
ไอ้เห็นเป็นก้อน
ได้ครับ
กินอะไรครับ
ไม่ได้บอก
ไม่ใช่
ถ่ายรูปกัน
กินอะไรครับ คุณทำอะไรอยู่ครับ
เอาไข่ให้ครับ
ไข่อะไรครับเนี่ย
ปล่อย อะไรนะ
เรื่องแบบครับไข่อะไร
ไข่ เอาเป็นว่าไข่แล้วนะเรื่องของผมดีกว่า ไข่นี้
โอ้โห พี่ไปตักขยะเลย
กูคนบ้ากูก็ตดแต่ถังขยะ
โอ้โห
ตดตรงนู้นมึงก็ว่ากู
พี่มีรถมาตัวเลย
ไปตดตรงนู้นมึงก็ว่า
พี่บอยตดอ่ะ
ไม่ใช่กางเกงขาดแล้วเหรอ
ไปตดตรงนู้นมึงก็ว่ากูก็ตดแต่ถังขยะ
พี่บอยทำไมดิทำไมดิ
มีใครอยู่ข้างในวะน่ะ
พี่บอยทำไม
บ้าบอ
โอ้โห
ใครจะตดไหลเยี่ยวหรือบ้าบอ กูตดใส่ขาก็ว่ากู
เมื่อกี้ไม่ได้ใส่ขาวพี่ใส่ถ้วยเลย
กูใส่ถังขยะ กูก็ไม่ได้ว่าตดที่อื่นกูตดแต่ถังขยะไอ้เหี้ยกูไม่เช่าโรงแรมเปิดโรงแรมตด
รู้ รู้คนสุภาพ
กูไม่อาย
รู้ว่าคนสุภาพคนเรียบร้อยคนสะอาด
ผมไม่ติดป้ายห้ามตดก็มาเลย
เสียงตดดังทะลุกล้อง
ไปดู
ตดมาตรงนี้เลยจะไม่ตดบนรถนะไปใต้ห้าเลยนะ
ก็สอง
พี่เดี๋ยวพี่ห้องน้ำไปนู่น
นั่งรถนาน
อยู่ตรงนี้นานๆก่อนนะอย่าเพิ่งให้กินตามขึ้นไป
นานๆได้นั่งรถไกลไงมาสระแก้ว3 ชั่วโมงเกือบ4 ชั่วโมงอ่ะ ไม่ไหว
โอ้เหม็น
ท้องมัน
เหม็นมาก